เดือดจัด แขก คำผกา โดนเจ้าของร้านน้ำพริกดังเชิญออกจากร้านกลางรายการสด กลายเป็นเรื่องเดือดขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นอันดับหนึ่งเมื่อรายการโค้ชแขก ที่เผยแพร่ทาง YouTube และ Facebook โค้ชแขก ดำเนินรายการโดยคำผกาและโรซี่ ซึ่งทำรายการสดเดินทางไปเช็คอินร้านในตำนาน ร้านพริกแกงแห่งบางลำพู โดยพบว่าเมื่อทั้งสองคนเดินทางเข้ามาในร้าน เจ้าของร้านซึ่งเป็นหญิงสูงวัย ได้ถามหาแขก คำผกา และแจ้งพิธีกรทั้งสองคนว่าต้องขอโทษด้วย ป้าไม่เคยดูรายการของหนู ต้องขอโทษอย่างรุนแรง เพราะป้าไม่มีโอกาสได้เข้าไปดู อย่างไรก็ตามป้าขอดูรายการก่อน แล้วค่อยมาสัมภาษณ์และจะติดต่อกลับไป ขณะที่แขก คำผกาได้ตอบกลับว่า รายการเราติดต่อมาล่วงหน้าถึงหนึ่งเดือน และคุณป้าอนุญาตแล้ว ตอนหลังคุณป้ารู้ว่าแขกเป็นเสื้อแดง คุณป้าก็เลยไม่อนุญาตให้แขกมาถ่าย รู้ไว้ว่าร้านนี้ไม่ต้อนรับคนรักประชาธิปไตย โดยเมื่อออกจากร้านแขก คำผกาได้ย้ำว่าน้ำพริกร้านดังกล่าวอร่อยมากจริงๆ แต่ไม่รู้ว่าจะไม่ต้อนรับคนเสื้อแดง แม้ว่าจะติดต่อมาล่วงหน้าถึงหนึ่งเดือน ซึ่งแขกได้ทราบมาบ้างว่าเจ้าของร้านมีทัศนคติทางการเมืองอย่างไร แต่คิดว่าจะวางเรื่องการเมืองไว้ก่อน เพราะน้ำพริกร้านดังกล่าวอร่อยมาก และได้รับอนุญาตแล้ว จึงอยากมาทำความรู้จักและขายของเท่านั้น ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดครับ